สามารถแบ่งเป็นสองหน้าจอได้เลยนะครับผม แรมสอง แรมสามสองก็สามารถแบ่งสองหน้าจอได้นะครับ อ่ะเดี๋ยวผมจะแบ่งให้ดูนะครับผม สมมติเราเข้า YouTube อันนี้ผมไม่ได้ อ่าดูนะครับผม นี่นะครับ YouTube มาเร็วเลยนะครับ นี่ขนาดแรมสองนะครับ เรากดสี่เหลี่ยมนี้นะครับ อันนี้จะมีคำสั่งเดียวนะครับผม เรายังไม่สามารถแบ่งหน้าจอได้ เราต้องกดแอปเพิ่มอีกอันนึงนะครับ กดไปที่หน้าโฮมเหมือนเดิม อ่าสมมุติเรา อ่าเข้า อ่า เข้าแผนที่แล้วกันนะครับ เห็นว่าเร็วติดมือเลยนะครับ นี่ขนาดแรมสองนะครับผมในราคาประหยัด อันนี้ยังไม่ได้ลองใช้นะครับ ก็เลยยังไม่นี่อ่ะเราจะแบ่งหน้าจอให้ดูก่อนเฉยๆนะครับ เราจะมีขึ้นคำสั่งสองแอปแล้วนะครับ เราสามารถจิ้มค้าง แล้วลากไป ให้มันทำงานอย่างนี้นะครับ ลากไปก่อน ลากไปให้สุด เราก็จิ้มนะครับ เห็นไหมครับ มันจะกระเด้งขึ้นเท่ากัน นี่นะครับ นี่ก็สามารถทำงานได้สองหน้าจอแล้วนะครับผม อันนี้เราต้องเพิ่มบัญชี Google ก่อนนะครับ อันนี้ผมจะไม่เพิ่มไปนะครับ เพราะว่ารอให้สมาชิกไปลงเอง ถ้าเราไม่อยากใช้อันไหนเราก็รูดจากตรงกลางแล้วก็รูดปิดไปนะครับ นี่นะครับผม นี่ขนาดแรมสองนะครับ ใช้งานได้ในระดับหนึ่งเลยแล้วครับผมดีเลยแล้วครับ ค่อนข้างดีเลยแล้วครับ โอเคครับผม ขอบคุณครับ